สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้มีวัว สองตัว แล้วก็ควายแม่ลูกอีกหนึ่งคู่พี่น้องครับ นะฮะ อ่า พอดี ต้องการขายด่วนเลยเพราะว่า เจ้าของที่แปลงเนี้ยนะครับเขาต้องการใช้พื้นที่ แล้วก็ วัวกับควายคอกนี้ก็ไม่มีที่เลี้ยงครับผมนะฮะ ทางพี่เจ้าของวัวก็เลย โทรตามให้พูดจาภาษาวัวนะครับมาเป็นสื่อกลางให้นะฮะ ก็ น่าสงสารนะครับสำหรับคนที่ ไม่มี ที่ดินเป็นของตัวเองเนี่ยแต่ว่าอยากเลี้ยงวัวอยากเลี้ยงควายอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ทำยังไงได้พี่น้องครับมันก็ต้องขายออกนะฮะ แล้วก็วันนี้ขายออกในราคาที่ ขาดทุน ย่อยยับเลยแต่ก็จำเป็นพี่น้องครับนะฮะ จำเป็นจริงๆที่จะต้องบอกกล่าวนะครับสำหรับคนที่พอมีพื้นที่แล้วก็อยากจะได้วัวไปเลี้ยงสักสองตัวควายสองตัว นะครับ ครับผมพี่น้องครับเริ่มจากตัวที่หนึ่งนะฮะ เป็น บราหมันเลือดร้อยพันแท้นะครับตัวนี้มีใบเพชรนะครับตัวนี้เป็นวัวนำเข้านะฮะจากออสเตรเลียด้วย นะครับ สถานะท้องว่าง นะฮะ สถานะท้องว่างนะครับ อ่านี่คือใบเพชร ของเขานะฮะ เนี่ยนะครับ ชื่อว่า Miss พี บี เอฟ สองเก้าสามทับเก้า นะครับเป็นวัว ไอ วี เอฟ ด้วยตัวนี้ นะฮะเป็นวัว ไอ วี เอฟ ด้วยเกิดเมื่อวันที่สี่เดือนสี่ สองพันเก้า นะครับอายุประมาณสิบสี่ปี นะครับ สาเหตุที่ท้องว่างคืออย่างนี้พี่น้อง ก่อนหน้านี้ นะครับประมาณสัก ไม่เกินหนึ่งเดือนนะฮะเขาท้องใกล้คลอดแล้วนะครับกำหนดคลอดก็คือต้นเดือนธันวาเนี้ยแหละพี่น้อง แต่เผอิญว่าเจ้าของวัวไม่อยู่แล้ววัวเกิดไปตก ตกล่องน้ำ แล้วขึ้นไม่ได้วัวก็เลยแท้ง นะครับ อันนี้เรียนตามตรงนะครับข้อมูลของพูดจาภาษาวัวไม่บิดเบือนนะครับไม่หลอกขาย นะชอบก็คือว่าชอบนะครับ ไม่ชอบก็คือสุดแท้แล้วแต่ พี่น้องเลย นะครับเน้นนะฮะเลือดร้อยพันแท้นะครับมีใบเพชรตัวนี้เป็นวัวนำเข้า จากอเมริกาเอ่อขออภัยจากออสเตรเลียนะครับ ระบบสืบพันธุ์ยังดีอยู่นะครับเพราะว่าลูกเพิ่งหลุดไปตามที่ได้แจ้งให้เลยนะครับผม เป็นวัวเทาธรรมดาส่วนสูงประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกนะฮะนี่ครับถ้าดงถ้าเดินเป็นแบบนี้ฮะ นะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวที่สอง นะครับ ผมแจ้งราคาก่อนเลยนะฮะเผื่อพี่น้องจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจนจบคลิปแล้วก็มาแจ้งราคาทีหลังนะฮะ ราคาเหมาวันนี้นะครับสี่ตัวนะครับ หนึ่งแสน สองหมื่น บาทพี่น้องได้วัวสองตัวแล้วก็ได้ควายแม่ลูกอีกคู่หนึ่งครับผม อันนี้มาดู ตัวที่สองนะครับเนี่ยฮะที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับ อ่าเป็น ลูกกระทบ ไซส์ใหญ่นะฮะส่วนสูงมีเหยียบเหยียบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะห้าสิบนี่ยังไงบวกแน่นอนพี่น้อง ส่วนสูงนะฮะ เนี่ยครับ อ่ามีลูกมาแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองอยู่ในท้องพี่น้องครับ นะฮะ ตัวที่สองอยู่ในท้อง กำหนดคลอด เดือนกุมภาปีหน้าเนี่ยพี่น้องนะฮะอีกสามเดือนคลอดแล้วนะครับตัวนี้ท้องกับเจ้าซีซ่านะฮะมิสเตอร์ โฟร์ เอฟ ห้าสิบทับแปด นี่เป็นใบผสม นะครับ ซีซ่านี่ก็เป็นของ เอส จี นะครับ Breeding Service นะฮะ ฟาร์มใหญ่เมืองโคราชนะครับผม อ่ะมาดูตัว กระทบใหญ่ตัวนี้นะฮะ จุดเด่นเลยก็คือได้เรื่องของโครงสร้างแน่นอนพี่น้อง ส่วนสูงนะฮะกระดูกความยาวลำตัว โครงสร้างใหญ่ ลึกดีด้วย นะครับ แต่ว่าลูกกระทบก็ต้องเข้าใจพี่น้องครับ เนื้อจะน้อยนะฮะ ส่วนมากแล้วทุกตัวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ อ่า ดูนะฮะท่ายืน นี่ครับ ตัวนี้ประกันท้องให้เลยพี่น้องครับ รับประกันท้องให้เลยนะฮะนี่ครับ อ่า ดูด้านหน้า แบบนี้นะครับผม นี่ฮะท่าเดิน ขาถกขาถอนไม่มีนะครับ อ่านมเป็นยังไงนม สี่หัวสี่เต้านะครับ ตัวนี้ก็นมสี่เหมือนกัน นี่ฮะคู่นี้นะครับ อ่าท้องว่างหนึ่ง รับประกันท้องหนึ่งนะครับพิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับตามหาเจ้าของใหม่พี่น้องครับเพราะว่า โดนไล่ที่นะฮะเขาจะเอาที่คืนแล้วเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็เลยให้พูดจาภาษาวัวมาเป็นสื่อกลางให้เบอร์โทรติดต่อนะฮะ โทรมา พูดคุยสอบถามได้เลยนะครับ บอกว่าราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ จริงๆแม่แดงเนี่ยซื้อมาแสนกว่าบาท นะครับแล้วก็ แม่เทาเนี่ยซื้อมาเกือบแสนเหมือนกันนะครับวันนี้ ยอมขาดทุนนะครับผม นะฮะทั้งหมดสี่ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูควายนะครับ ขายแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปดูควายกันครับ ถัดมาครับผมเป็นควายแม่ลูกนะฮะ แม่ควายเนี่ยเพิ่งมีลูกตัวเดียวนะครับเป็น ลูกผสมตัวมานะครับเป็นลูกตัวผู้นะฮะ นะครับแล้วก็ตัวแม่เองเนี่ยกำลังเป็นสัตว์ด้วยนะครับ นี่ฮะสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้ตัวแม่นะครับส่วนตัวลูกก็เป็นตัวผู้ครับผมอ่า ก็เป็นควาย ไทยนะครับควายไทยทั่วไปนะครับผม เนี่ยฮะ ควายแม่ลูกนะครับ นี่ฮะ อ่า สี่ตัวนี้พี่น้องครับ สี่ตัวนี้นี่ถ้าเห็นในเฟรมนะครับ นี่ฮะ เป็นลูกกระทบไซส์ใหญ่แล้วก็บามันเทาเลือดร้อย แล้วก็ควายแม่ลูกนะฮะนี่ฮะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทโทรมาต่อรองกับเจ้าของวัวเจ้าของควายได้เลยวันนี้ นะครับ พิกัดอยู่ที่ <coughs> อำเภอแปลงยาวนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้องครับ เนี่ยฮะ นะครับผมใครพอมีทุนก็ อยากจะยื่นมือเข้ามา รับผิดชอบต่อ เอาไปเลี้ยงต่อ ก็ยินดีเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ เจ้าของที่ต้องการใช้พื้นที่แล้วครับก็เลย ต้องเอาวัวแล้วก็ควายออกไปนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับผม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับ เอาละครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พูดจาภาษาวัว วันนี้ วัวสองควายสอง ที่แปลงยาว ลาไปก่อนครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ